เย็บเย็บมันเหลืออยู่เย็บ
แม่ง
มันก็หักลงหักไปแล้วก็ไปหักขึ้น
เสียบปลั๊ก
หมอต้องหักลงเหรอ
จึ๊ก
เสียงเข้าป่ะเนี่ย
หืม
เสียงเข้าป่ะ
เข้าดิ
ตัดออกใช่ไหม
ตัดทำไมอ่ะเลือกโหมด
เอกไม่ชอบตัด
เอาเป็น Mouse เลือกโหมด Mouse กดเลือก
อ๋อใส่เสียงภาคเลย
อ่าได้ละ เสียบ Mouse แม่งถือกล้องลำบากว่ะ
นี่สินะที่เอกกำลังทำตอนที่เรากำลังนอนอยู่
เสียบ Mouse โอเค ได้ละ เป็น คลิกซ้ายคลิกขวา Mouse กลาง scroll scroll ลง เลื่อนไปขวาล่างสุด นะ ถอดออก ต่อไปออกมา เลือกโหมด Nunchuk
เอาตัวนี้ด้วย
เฮ้ยถอยอุ้ย เออโทษ <laughs> นิวกูขอโทษ
ให้ดูเนี่ยเอกอ่ะ
เนี่ยถ่ายลงเฟซไปให้แล้วอะไรอีกวะ จอยวีจอยวี
มันมีโล่งๆข้างบนก็ประดับหน่อยเอกตก
กูจะเอาลงกูไม่ได้เอาไอ้เหี้ยล็อกแม่
เอกใจร้าย
โทษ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 
หูมันตกกระจายเลยอ่ะ
ปิวเลยว่ะ แล้วพี่เจ๋งให้ให้พี่เจ๋งไงเนี่ย
เออนี่เอกแม่งกระโอ้โหเฟดยังด่วนหายไปไหนเนี่ย
เพราะนี่เขาไม่ไม่แข็งแรงนะเนี่ย
พูดได้ด่าพ่อเลย
ด่าดิ
เอกแม่งตบหัวหลุดเลยอ่ะเชื่อมาก
connector V เสียบ เสียบด้านนี้นี่หว่า จึ๊บ <coughs> ไป เลื่อนขยับขึ้น ลง ซ้ายขวา <coughs> ขวาขึ้นไอ้ซ้ายขึ้น ขวาลงขวาขึ้นซ้ายลง ปุ่ม Z C ขึ้น เหวี่ยงลง เหวี่ยงขึ้น เหวี่ยงลง เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเอ้ยเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา เหวี่ยงหน้า
หนึ่งหลัง
เหวี่ยงหลังแม่งยากว่ะไอ้เหี้ยถืออันนี้ค้างไว้แล้วขยับโยกจอยเนี่ย ขึ้นลง
แค่ขอความช่วยเหลือจากเราเราก็ช่วยนายได้ นายทำนี่เราเรางอนแล้วไม่ช่วย
ไม่งอเสร็จแล้วจอยวี หนึ่งออก
แม่งมาอีกแล้วโอ้ย เรียบร้อย
ต่อไป โหมดคีย์บอร์ด
มันขึ้นด็อกเตอร์วัตสันดีบักเกอร์อะไรวะ
อ๋ออันนี้เอ้ยลืมทำโลโก้คีย์บอร์ดว่ะ ต้องเสียคีย์บอร์ดไปเลยอ่ะ
มึงก็ตัดคลิปออกไปช่วงนี้
ช่างมันก็เดี๋ยว
อะไรหล่นแถวนี้
จึ๊บ
ทำขาชิดกันแล้วเหมือนฟรีดอมเลย
อ๋อ
Q
แล้วกล้ามแขนหน่อยปะ
W E R R T Y U I O P
ฟรีดอมกางเขน
อย่างนี้
โอ้
แล้วก็ปืนคู่แล้วปืนต่อตูดกัน
ต้องมีปืนตรงเอว เอวข้างหลัง ก็นั่นน่ะไอ้สีส้มๆยาวๆเอามาต่อ
นี่นี่ปืนปืนต้อง
Enter Enter เท่ากับตัวเดียวกันวะ
เอาเหอะ เดี๋ยวแม่งตกกระจายอ่ะ ยังไม่ทันได้สู้เลย ศัตรูตายไปแล้ว เดินมา ผมไม่ได้ทาง
เซต